เล่าจู เล่าจู ถ้าต้องการตัวใครก็แค่ทำให้มันคนนั้นยอมศิโรราบ นั่นมันมู่หลงเหยียน อะไรนะ มู่หลงเหยียนอันดับ 11 ลำดับหมิง คิดไม่ถึงว่าวันนี้จะได้เจอเทพเซียนตัวเป็นๆเว้าวพวกเรางานนี้มันจริงๆเลยเว้ย เฮ้ ฉันยืนไม่ไหวเลย อะไรกันเนี่ย แขนขาข้าอ่อนไปหมดแล้ว อายุเพียงเท่านี้มีพลังขนาดนี้ไม่เกิน10 ปี10 อันดับแรกของลำดับหมิงต้องมีชื่อนายแน่นอน ไม่แปลกใจเลยที่คุณชายไข่อวีต้องการตัวนาย เหวินคังได้ยินว่าแกยกเสี่ยวหมานให้เขาแล้วหรอ ครับ กลับไปเก็บตัวพิจารณาความผิดถึงเสี่ยวหมานจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเราแต่ไอ้วิธีประจบสอพอของแกแบบนี้ต้องเปลี่ยนแปลงซะบ้าง ครับเล่าจู คุกเข่าลงฉันจะรับนายเป็นศิษย์เองรับประกันว่าฉันจะทำให้พลังของนายก้าวหน้าไปกว่านี้ ไม่เกิน5 ปีนายจะได้ยืนเทียบเคียงกับยอดฝีมือลำดับต้นๆ เฮ้ยที่แท้ก็เหล่าจูของสกุลย่อยโถเอ้ยคนที่ท่านนายท่านตามหาไม่ใช่เขาสักหน่อย เป็นอย่างที่เวิงเฟยพูดเอาไว้เลยพลังไม่เท่าไหร่แต่วางท่าใหญ่กว่าใครเลย ไม่อย่างนั้นฉันคงต้องใช้กำลัง นี่กำลังจะลงไม้ลงมือในงานหว่านเป๋าของผมงั้นเหรอคุณมู่หลง ทำไมจะไม่ได้ หลังจบงานหว่านเป๋าการแย่งชิงลำดับหมิงก็เริ่มต้นนับจากนี้การประลองสาธารณะจะถูกนำไปคำนวณในการจัดอันดับ และฉันก็แค่ต้องการประลองฝีมือกับลีเซียวฟานสักหน่อย ไม่ประลองฝีมือหรอกตัดสินชีวิตกันไปเลยดีกว่า ปากดีเห็นแก่ความใจกล้านี้ฉันจะเพิ่มสีสันให้สักหน่อยแล้วกันถ้านายชนะฉันได้ไม่ดีกว่าถ้านายรับมือฉันได้50กระบวนท่าล่ะนะ สกุลย่อยของเราจะเป็นของนายแต่ถ้ารับไม่ได้ แล้วแต่เอาไงก็เอา ยังไงแกก็ไม่มีทางชนะฉันได้หรอก เอ๊ะ นี่มันพลังอะไรกันไอเด็กนี่เก็บซ่อนพลังเอาไว้มาตลอดเลยเหรอ?